โดยคณะทำงานค่ะของรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ค่ะที่อำเภอชัยปราการนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสำรวจความเหมาะสมค่ะของโครงการที่ขอรับงบประมาณจากรัฐบาล ทั้งการผลิตน้ำประปาเอ่ยแล้วก็การปรับปรุงดินเอ่ยค่ะ ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ ท่านพลพีสุวรรณชวีค่ะ พร้อมคณะลงพื้นที่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ท่านได้สำรวจความเหมาะสมของโครงการค่ะ การจัดหาระบบผลิตน้ำประปางบประมาณ 3,300,000 บาท โดยมีท่านนายอำเภอชัยปราการนะคะ นั่นก็คือท่านนายอำเภออนวัฒน์สัตบุตรค่ะ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย แล้วก็ยังมีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมให้ข้อมูลด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะได้จัดหาระบบผลิตน้ำประปา บ้านหนองไผ่ค่ะ กับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองท่านก็ได้แนะนำด้วยนะคะว่าขอให้ระบบนะคะไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้ค่ะ เป็นไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะคะ เพื่อที่ได้จะนำไปใช้ เช่นการปั๊มน้ำนะคะ เพื่อที่จะประหยัดค่าไฟด้วย แล้วก็ขอให้ลดค่ะเกี่ยวกับการจัดเก็บค่าน้ำต่อหน่วยลงด้วย เพื่อช่วยเหลือประชาชนต่อไปค่ะ
ในขณะที่โครงการปรับปรุงผิวจราจรด้วยดินลูกรังบดอัดแน่น บ้านปางหมู่ที่ 8 ตำบลหนองบัว ได้เชื่อมต่อกับบ้านห้วยบง หมู่ที่ 7 ตำบลปงตำ งบประมาณจำนวนประมาณ 500,000 บาทค่ะ และโครงการปรับปรุงผิวจราจรด้วยดินลูกรังบดอัดแน่น บ้านต้นโชคหมู่ที่ 5 ตำบลหนองบัว ได้มีการเชื่อมต่อกับบ้านแม่ขิหมู่ที่ 1 ตำบลศรีดงเย็น งบประมาณจำนวน 500,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้มีการแนะนำให้ก่อสร้างเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ โดยใช้งบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครึ่งหนึ่งนะคะ ทางรัฐบาลก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณอีกครึ่งหนึ่ง ในปีงบประมาณ 2564 เพื่อให้ถนนมีความแข็งแรง อดทน คงทน ประชาชนก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าค่ะ
ใช่ค่ะ การสัญจรผ่านไปมาหรือการคมนาคมทางบกก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ คุณพรณชา เพราะว่าคือจะเป็นการเดินทางที่ใช้ในชีวิตประจำวันของหลาย ๆ ท่าน ทางอากาศทางน้ำเอยเนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่ ทางบกเนี่ยจะใช้บ่อยมากๆ โดยโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านก็ได้สนับสนุนว่าให้เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเลยละกัน เพราะว่าจริง ๆ ถนนในประเทศไทยอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าก็จะมี 2 แบบทางแอสฟัลติก แล้วก็ถนนคอนกรีตแต่การรับแรงดันได้มากนะคะ
ค่ะ
แรงอัดได้มากหรือว่าน้ำหนักได้มากๆเนี่ยก็ต้องเป็นถนนคอนกรีตอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้ดูหลังจากนี้ว่าถนนจะสวยงามขนาดไหนเข้าสู่หมู่บ้านนะคะ